สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆนะคะ ส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุข เพลิดเพลินสนุกสนานในทุกๆวันนะคะ ท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิกช่องนะคะ เป็น Membership ก็ support ช่องคลิกตรง description ได้เลยนะคะ มีลิงก์อยู่นะ แล้วก็พี่คะส่วนตัวยังเปิดรับอยู่ เช็คพลังงานส่วนตัว อึดอัด ไม่สบายใจ ปรึกษาเรื่องหัวใจนะคะ ก็แอดไลน์ทักแชทได้เลยนะ ถ้าปิดแล้วปิด ถ้าปิดรับก็จะแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ค่ำคืนนี้กับ เรามาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไร นะคะ ตอนนี้นะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรตอนนี้นะคะ กับสามสำรับไพ่ทำสมาธิให้นิ่งค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ สำหรับไพ่ที่หนึ่งนะ ก็มาดูซิว่า เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ดูพลังงานคนกองที่หนึ่งนะคะ ท่านใดอยากที่จะ เช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ ปรึกษาปัญหาหัวใจ อึดอัดไม่สบายใจนะคะ เรื่องราวของความรัก twin flame นะคะ soulmate ก็แอดไลน์ทักแชทได้เลยนะคะ ยังเปิดรับอยู่นะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรคะ คนกองที่หนึ่งตอนนี้ค่ะ ว้าว ไพ่ออกมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เจ็ดถ้วย คิดถึงนะคะ คิดถึงคุณ สามดาบ <laughs> เขาคิดถึงคุณดูสิ คิดถึงคุณ คิดถึงเรื่องราววันเวลาเก่าๆนะคะ คิดถึงคุณจะเป็นยังไงนะตอนนี้นะคะ รู้สึกมโน รู้สึกจินตนาการ รู้สึกว่า คุณจะโกรธเขาไหม คุณจะทำโทษเขาไหม เห็นไหมคะ สามดาบนะคะ การกระชากลากถูนะคะ จิกผมนะคะ หนุ่มคนนี้นะคะ กลับไปนั่นเองนะคะ คุณจะรู้สึกคิดถึงเขาหรือเปล่า นะคะ เขาคิดถึงคุณได้แต่ส่องได้แต่มองหา คุณจะโกรธจะเคืองเขาไหม คุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่านะคะ The Moon อึดอัดแล้วก็ไม่สบายใจนะคะ ราชินีถ้วยคุณต้องเทจบจากเขามาแน่ๆเลย แล้วก็ราชินีไม้เท้านะคะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นน่ารักนะคะ อ่อนโยนแล้วก็จิตใจดี มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่บุคลิกภาพดีเท่ แล้วก็มีความสุขเป็นของตัวเองนะคะ ดูเป็นคนที่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ ทำอะไรเก่งแต่รู้สึกเป็นคนขี้เบื่อในบางครั้งนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็จิตใจดีมากๆเลยนะคะ เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณ เจ็ดถ้วยอึดอัดคิดถึงส่องแล้วก็มองหานะคะ อุ้ย ขอแค่ใบเดียวนะคะ ออกมาเยอะไปนะ ขอใบเดียวค่ะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรตอนนี้ โอเค สองใบ The Emperor ค่ะ ตัวตนของเขา The Fool ตัวตนของเขาเป็น The Emperor นะคะ คนที่อายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้ คนคนนี้ถ้าอายุน้อยกว่าก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลย มีความนิ่งเงียบจริงๆนะคะ เขาอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ เขาอยากเดินทางมาพบเจอ เขาอยากพูดคุยกับคุณนะคะ เขาอยากรู้สึกว่า คุณกับเขาจะไปต่อในความสัมพันธ์กันได้ไหม นะคะ คุณมีความสุขดีหรือเปล่า คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ณ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณนะ คุณเป็นธาตุน้ำหรือธาตุไฟนะคะ หรือว่าเขาเป็นธาตุไฟหรือธาตุน้ำก็ได้ ตัวตนของเขาเป็นผู้นำธาตุไฟ ธาตุไฟอยู่แล้วนะคะ ราศีเมษ คนคนนี้มีความเข้มแข็งหนักแน่น มีความนิ่ง มีความสงบมากๆนะคะ เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง แล้วก็มีความชัดเจนในตัวตนของตัวเอง ใช่คือใช่รักก็คือรักนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีมากๆ ชอบควบคุมนะคะ ทำอะไรตรงๆ พูดจาตรงๆ มากๆเลยทีเดียว อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่เข้าใจในตัวตนของเขา ว่าเขาจะชอบคุณไหม ว่าเขาคิดยังไงกับเขา คุณอาจจะเทจบจากเขามา ราชินีถ้วย ด้วยความที่ว่าคุณมีเหตุผลเป็นของตัวเอง คุณมีความใจร้อน คุณมีความอีโก้ คุณมีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองนะคะ คุณอาจจะจบอะไรจากเขามาบางสิ่งบางอย่างก็ได้ ที่ไม่ ไม่เคลียร์นะคะ เพราะฉะนั้น เขายังบอกว่าเขา เขาส่องคุณอยู่ เขามองคุณอยู่นะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณในโซเชียล บางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่รู้ เก็บทุกรายละเอียดบางสิ่งบางอย่างไว้ The Emperor ผู้นี้ นิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสงบความเคลื่อนไหว แต่ก็เก็บทุกรายละเอียดนะคะ เขาอึดอัด เขาอยากที่จะ บอกคุณว่า คุณ จะให้อภัยเขาหรือเปล่า คุณจะโกรธเขาอยู่ไหมนะคะ คุณจะทำโทษเขาหรือเปล่านะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามีอุปสรรคเกิดขึ้น มีความไม่เข้าใจ เขาทำให้คุณร้องไห้เสียใจหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่เขาอึดอัดนะ ตอนนี้คุณมีความสุขไหม อยากที่จะทำให้คุณมีความสุขเหลือเกินนะคะ คุณมีความสุขดีหรือเปล่า คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่คือ สิ่งที่เขา ฝากมาบอกคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขาจินตนาการเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาด้วย ขอดูซิ ขี้หึงขี้หวงนะคะ เขาแอบดูคุณ ถ้าเขาเห็นคุณเขาต้องออกไปแน่ๆเลย เขาชอบคุณมากกว่าเพื่อนไอ้นะคะ I want to be more than friends I left when I saw you with someone นะคะ ถ้าเขาส่องคุณเขาเห็นคุณกับใครคุยกับใคร เขาต้องหึงหวงคุณแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นเขาส่องแล้วเขาดูคุณอยู่นะนะคะ เหมือนเขาจับตาบางสิ่งบางอย่างมองคุณอยู่ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีประเด็นกัน มีการห่างกันนิ่งกันออกไปยังไงนะคะ และเขาต้องการเป็น เป็นอะไรกับคุณที่มากเกินกว่าเพื่อน ไม่ได้คิดกับคุณแค่เพื่อนเท่านั้น เขาอาจจะยังไม่ได้พูดหรือว่ายังไม่ได้บอกความรู้สึกอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ ที่ชัดเจนจริงๆ เพราะฉะนั้นเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร เขาคิดถึงคุณ เขาส่องเขามองคุณอยู่ เขาอยากรู้ว่าคุณมีความสุขไหมนะนะคะ เขาอยากเป็นความสัมพันธ์ เขาชอบคุณมากกว่าเพื่อนแน่นอนค่ะ และเขาอาจจะสไตล์นิ่งขณะนี้ เขาก็มีความอึดอัดในใจเขาเหมือนกัน ที่ได้แต่คิดถึงคุณ ได้แต่ดูคุณอยู่ไกลๆ ได้แต่ส่อง ได้แต่มองนะคะ ยังไม่ ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำให้ความ ความจริงมันเป็น มันเกิดขึ้นได้เลยนะคะ ประมาณนี้คนกองที่หนึ่งนะ นี่คือพลังงานของคนกองที่หนึ่ง ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ คืนนี้หลับฝันดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ โอเค ดูพลังงานคนกองที่สองนะคะ ใครอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัว แอดไลน์ทักแชทได้เลย พี่คะ ส่วนตัวยังเปิดรับอยู่นะ ปรึกษาปัญหาเรื่องหัวใจ อึดอัดไม่สบายใจ เรื่องราวของความรัก twin flame หรือว่า soul connection นะคะ เรื่องราวที่มันยากเกินที่จะคาดเดานะคะ ปรึกษาได้เลย Hermit นะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรตอนนี้ เด็กถือดาบ มันมีเรื่องกวนใจนะคะ มันมีการห่างกันนิ่งกันลงไปนะคะ เด็กถือดาบ หนึ่งดาบ แล้วก็เด็กถือไม้เท้า หนึ่งถ้วย สี่ดาบ สองดาบค่ะ ความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่เขาอยู่นิ่งอยู่เงียบ แล้วเขาได้คิดอะไรต่างๆมากมาย ได้ตกผลึกความคิดความรู้สึกภายในจิตใจของตัวเอง ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกของตัวเองนะคะ ได้มี passion ของการที่จะเริ่มต้นหรือว่าทำอะไรระหว่างคุณกับเขา รอคอยการพูดคุย การเคลียร์ รอคอยการสะสาง การเข้ามาชัดเจน การตัดสินใจในเรื่องของปัญหา เคลียร์กับประเด็นที่เกิดขึ้น การพูดคุยนะคะ การจดจ่อ passion เมื่อไหร่ที่เขาอยากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ อยากที่จะเริ่มต้นกับคุณด้วยความรู้สึกจริงๆนะคะ เป็นความรู้สึกชอบจริงๆที่จะรอคอยการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่งนะคะ อยากหรืออยากที่จะขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมา ขอโทษกับสิ่งที่เขาทำให้คุณเสียใจ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน ยัง ไปต่อไม่ได้ในความสัมพันธ์นะคะ สี่ดาบ การนิ่ง นิ่งเพื่อปล่อยละวาง ทิ้งสถานการณ์ไว้เพื่อที่จะคิดนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่จะได้ตัดสินใจ คือการตัดสินใจจะทำยังไงดีนะคะ แก้ไขปัญหายังไงดี จะเดินหน้าในความสัมพันธ์ยังไงดี เพราะเขารู้สึกว่าเขานิ่งเพื่อที่จะหยุดคิดบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะ เขายังไม่ได้อยากที่จะจบไปเลย หรือว่าจะตัดความสัมพันธ์ไปเลย อยากรอคอยโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เพราะเขารู้สึกชอบคุณจริงๆ ชอบที่จะสามารถรอได้ รอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะคะ แล้วก็เป็นความคิดถึงด้วย คนกองที่สองนะ เป็น passion ของความแบบ ตั้งอกตั้งใจจริงๆ อยากที่จะ เข้ามาชัดเจน เข้ามาเคลียร์กับคุณ ตกลงในความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้น อะไรที่มัน มันยังคงค้างคาคาราคาซังอยู่ เขารู้อยู่แก่ใจนะคะ เขารู้รู้อยู่แก่ใจ The timing just wasn't right for us นะคะ ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีของเรา ช่วงเวลาที่ดี ช่วงเวลาที่ใช่ของเรา I replay นะคะ our conversation over and over นะคะ เขาทบทวน เรื่องราว บทสนทนาระหว่างคุณกับเขา ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ครั้งแล้ว ครั้งเล่านะคะ เพราะอะไร เพราะอาจจะด้วยการพูดคุยกันไม่เข้าใจหรือเปล่า ความเห็นไม่ตรงกัน เลย เลยมีประเด็น มีการนิ่งกันห่างกันนะคะ หรือว่า หรือว่าคุณกับเขาต่างภาษากันหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะต้องใช้การแบบเข้าใจกันมากขึ้น หรือว่าเหตุและผล เราอาจจะมีอารมณ์ เขาอาจจะมีเหตุและผล เข้าใจกันไม่ตรงกันในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า ไม่ ไม่ตรงในทิศทางเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้น เขาอยากบอกว่าสิ่งที่เขา ได้ ค้นหาความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างภายในจิตใจของตัวเองนั้น เขาคงรู้แล้วล่ะค่ะว่าเขาจะพูดอะไร เขาจะทำอะไร และเขาก็รอคอยที่จะพูดคุยกับคุณ การส่งข้อความหา การพูดคุยกันอย่างมีเหตุผล เข้าใจ ชัดเจน เคลียร์กระจ่าง ตกลง ตัดสินใจในความสัมพันธ์ จดจ่อ แล้วก็รอเริ่มต้นอยู่นะคะ เป็นความรู้สึกที่เขาชอบคุณจริงๆนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์จริงๆ ด้วยความรู้สึกดีล้วนๆนะคะ เริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ สี่ดาบ สองดาบ ก็คือการนิ่งเพื่อกำลังหาวิธีตัดสินใจอยู่นะคะ นี่คือ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรคะตอนนี้คิดถึงนะนะคะ แล้วก็อยากคุยอยากเคลียร์อยากตกลงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาให้มันชัดเจนขึ้น มีมีความกระจ่างมีความเข้าใจขึ้น แต่ตอนนี้คือมีความคิดมากเหมือนกัน มีอะไรทุกบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องนิ่งต้องปล่อยละวางไว้ขอใช้ความคิดก่อนนะคะ อะไรประมาณนี้นะ คนกองที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ topic ของเรานะคะ วันนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูซิ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ท่านใดที่ต้องการเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ อึดอัด โอเคค่ะ ไพ่จะออกมา อึดอัดเรื่องราวนะคะ หัวใจ ปรึกษาปัญหาเรื่องราวของความรัก เรื่องราวหัวใจ แอดไลน์ทักแชทได้เลย พี่คะ ส่วนตัวยังเปิดรับอยู่นะ หนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วก็ King of Pentacles แล้วก็หกถ้วยนะคะ ราชาเหรียญค่ะทุกคน King of Pentacles ธาตุดิน หนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วก็ หกถ้วยนะคะ ราชาเหรียญธาตุดินผู้นี้นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลย มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ ร่ำรวยมั่งคั่งในตัวตนของตัวเอง สามารถ support ดูแลคนรักได้เป็นอย่างดี ถึงเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำ เขาก็เป็นคนที่ support ดูแลคุณได้ เป็นคนที่นิ่งเงียบ มีเหตุผลนะคะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ไม่เอาความรู้สึกมาเล่นๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขามุมเขามุมมองในความสัมพันธ์ระยะยาว แล้วก็เป็นคนที่วัตถุนิยมด้วยนะคะ แบบมันจะดูนิ่งๆมากๆในสไตล์ไลฟ์สไตล์เขา แต่คือมั่นคงแล้วก็ชัดเจนนะคะ รักคือรัก ใช่คือใช่ แต่ก็คือดูไม่หวือหวา เพราะเขาเป็นคนที่เงียบๆนิ่งๆ แล้วก็มีเหตุและผลในตัวตนของตัวเองนะคะ หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ Six of Cups เขาอยากมาหาคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงเรื่องราววันเวลาเก่าๆ ที่อยากกลับมาหาคุณ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นความรู้สึกอบอุ่น เหมือน เหมือน เหมือนกับว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน <laughs> ไพ่ โอเคนะคะ ไพ่จะออกมา ได้ King of Cups ด้วย ราชาถ้วยนะคะ แล้วก็เด็กถือดาบนะ ได้อะไรเอ่ย สาม ไม้เท้า แล้วก็ The Sun ว้าว ทำไมพลังงานสวยจังเลย ราชาถ้วย ธาตุน้ำและธาตุดินอยู่ตรงนี้ ธาตุไฟด้วยค่ะนะคะ คนทางไกลคนนี้ คนต่างชาติต่างภาษาของคุณนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณ และเขาจะกลับมาพบเจอกับคุณแน่นอนเลย The Sun การกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เขารอคอยมากๆเลยที่จะได้มา พบปะพบเจอกับคุณสร้างความสัมพันธ์ให้มันมีความสุขอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เหมือนกับว่าเขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆที่เราเคยเดทด้วยกัน เคยไปทำอะไรกิจกรรมร่วมกันนะคะ มีช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วก็โรแมนติกด้วยกันถึงมันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันก็รู้สึกมีความสุขนะคะ วันเวลาเก่าๆมันผุดขึ้นมาในความรู้สึกแล้วก็ความคิดของเขา แน่นอนค่ะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นแล้วก็กลับมาหาคุณให้ได้ เขาเป็นคนที่ ชอบคุณ ชอบคุณจริงๆมีเหตุและผล มีทั้งอารมณ์ มีความโรแมนติก ชอบคุณมากกว่าเพื่อน ชอบคุณกว่ามากกว่าสิ่งที่เขานิ่งอยู่ตอนนี้ค่ะ เขามีอารมณ์ความรู้สึกชอบคุณ แต่เขานิ่งมากๆ เขาเป็นคนที่เข้าใจผู้ผู้อื่น เข้าใจธรรมชาตินะคะ เป็นคนที่เซนซิทีฟ เป็นคนที่อ่อนโยน อ่อนหวาน แล้วก็มีความโรแมนติกในแบบฉบับของเขานะคะ เขาอยากพูดคุยติดต่อสื่อสาร อยากส่งข้อความหาคุณมากๆ รอคอยการเดินทางมาพบเจอกับคุณ เขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะเดินทางมาเจอแล้ว หรือส่งข้อความหาคุณแล้ว หรือว่ามาเจอกับคุณแล้ว คุณจะเจอเขาหรือเปล่า หรือว่าคุณจะเป็นยังไงก็ตาม เขาไม่สนใจ เขารู้สึกว่าเขามีเป้าหมาย The Sun นะคะ เขาอยากมีความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งอะ เริ่มต้นขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ ไปทิศทางที่ดีด้วย แล้วก็คือคิด เรื่องราวคุณกับเขาไปอนาคตที่ไกลออกไป ไม่รู้ว่าความฝันของเรามันจะเป็นไปได้ไหม แต่ฉันก็รู้สึกว่ารอคอยเหลือเกินนะคะ The Sun นะ สวยงามมากๆเลย รอคอยการคุยกับคุณ การเคลียร์กับคุณ การพูดคุยกันอย่างมีเหตุผล ความรู้สึกเก่าๆนั้นอยากที่จะดึงกลับมาเหลือเกินค่ะ นี่คือพลังงานของกองที่สามนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรตอนนี้ ฉันจะมาพบเจอกับเธอ เราจะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ I left when I saw นะคะ you with someone นะ I bully myself in work to forget you เขาคิดถึงคุณแหละ เขาพยายามหมกมุ่นอยู่กับงาน ฝังตัวเองจมตัวเองนะคะ อยู่กับงานเพื่อให้ลืมคุณ แล้วเขาก็ไม่อยากให้คุณอยู่กับใคร ไม่อยากให้คุณอยู่ใกล้ใคร นะคะ มีความรู้สึกของการส่องการมองคุณอยู่ไกลๆอยู่ห่างๆนะคะ การคอยหึงหวงคุณอยู่ห่างๆนั่นเอง ได้แต่ ทำแบบนี้อยู่ในใจนะคะ ราชาเหรียญผู้นี้แล้วก็ราชาถ้วยผู้นี้เขาฝากมาบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณอยากพบเจอกับคุณมากๆ และอยากที่จะรอโอกาสที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่แบบมีที่มีความสุขมากๆ The Sun นั่นเองนะคะ จะทำยังไงดีนะ ได้แต่เฝ้ารอ แล้วก็บอกว่าคิดถึงคุณนะนะคะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ